ประวัติความเป็นมาของอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ ค่ายเม็งรายมหาราช จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายเป็นดินแดนเหนือสุดในสยาม มีอาณาบริเวณติดต่อกับประเทศพม่าและประเทศลาว เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นเมืองที่น่าศึกษาและภาคภูมิใจไม่น้อยไปกว่า จังหวัดอื่นใดในแว่นแคว้นแห่งล้านนา นับย้อนหลังไป 746 ปี เมื่อพุทธศักราช 1805 พ่อขุนเม็งรายมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรล้านนา เป็นผู้ก่อสร้างบ้านแปงเมืองเชียงราย นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา มีประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ และวัฒนธรรมอันล้ำค่าของแผ่นดินไทย เป็นที่ประจักษ์และขนานนามให้เป็นรูปธรรมว่า เหนือสุดยอดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง หน่วยทหารในจังหวัดเชียงราย นับเป็นหน่วยกำลังรบที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในทางยุทธศาสตร์ชายแดนด้านเหนือสุดของประเทศ ได้ก่อกำเนิดเป็นปฐมเมื่อพุทธศักราช 2448 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยแยกกำลังทหารมาจากจังหวัดนครสวรรค์จำนวนหนึ่งกองร้อย มาตั้ง ณ เรือนโรงชั่วคราวบริเวณดอยทอง บนฝั่งแม่น้ำกก อำเภอเมืองเชียงราย เรียกว่ากองทหารพรานที่ 8 มูลเหตุการก่อตั้งกองทหารพรานที่ 8 สืบเนื่องมาจาก ประการแรก ในอดีตจังหวัดเชียงรายถูกคุกคามและรุกรานจากพวกจีนฮ่อ ที่พยายามเข้ายึดครอง ประการที่สอง เมืองเชียงรายตั้งอยู่ห่างไกลจากกองกำลังทหาร ซึ่งมีที่ตั้ง ณ จังหวัดลำปางและจังหวัดเชียงใหม่ กอบทั้งการคมนาคมขนส่งไม่สะดวก การสนับสนุนช่วยเหลือเมื่อมีเหตุการณ์ไม่ทันต่อเหตุการณ์ และประการสุดท้าย เพื่อเป็นการบำรุงขวัญ และให้ความอบอุ่นใจแก่บรรดาอาณาประชาราษฎร์ชาวจังหวัดเชียงราย อีก3 ปีต่อมา มีการจัดส่งทหารในสังกัดกองทหารพรานที่ 8 กับภูมิลำเนาจังหวัดนครสวรรค์ แล้วคัดเลือกชายฉกรรจ์ในท้องถิ่นเข้ารับราชการ และปรับกำลังเรียกใหม่ว่า กรมทหารพรานที่ 8 นับเป็นการเริ่มต้นด้วยความภูมิใจของคนเมืองเชียงราย ได้เข้ามาอาสาสมัครรับใช้บ้านเกิดเมืองนอน นับตั้งแต่บัดนั้น ปีพุทธศักราช 2451 100 ปีล่วงมาแล้ว ลุถึงพุทธศักราช 2470 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 หรือ 20 ปีต่อมา ประเทศไทยประสบกับสภาวะทางเศรษฐกิจตกต่ำ ได้ยุบเลิกกรมทหารพรานที่ 8 ลง จนถึงปีพุทธศักราช 2491 รัฐบาลได้ดำริตั้งกองทหารในจังหวัดเชียงรายขึ้นใหม่ โดยการเคลื่อนย้ายกำลังทหารจากจังหวัดอุบลราชธานี คือ หน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมผสมที่ 14 มาตั้งณบ้านเด่น 5 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และเป็นที่ตั้งหน่วยทหารนามค่ายเม็งรายมหาราชมาตราบเท่าจนปัจจุบัน ณวันนี้ ค่ายเม็งรายมหาราช มีหน่วยทหารทั้งหน่วยกำลังรบและหน่วยสนับสนุนการช่วยรบอันได้แก่ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 7 จังหวัดทหารบกเชียงราย เกียรติประวัตินักรบลูกเมงราย กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 17 เป็นหน่วยกำลังรบที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งหน่วยหนึ่ง ในภารกิจปกป้องอธิปไตย และความเป็นเอกราชของชาติไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการในพื้นที่รับผิดชอบด้านเหนือสุดของประเทศซึ่งมีอาณาเขตชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งพม่าและลาว นับเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 เป็นต้นมา หน่วยได้ส่งกำลังเข้าปฏิบัติราชการชายแดนเลียบฝั่งแม่น้ำโขงตรงข้ามประเทศลาว เพื่อเป็นการเฝ้าตรวจชายแดนและบำรุงขวัญประชาชนในนามหน่วยราชการชายแดนเชียงของ หรือนามย่อว่ารชข.อันเนื่องมาด้วยสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจของการสู้รบในประเทศลาวขณะนั้น ต่อมาได้แปรสภาพเป็นศูนย์ปฏิบัติการพิเศษที่ 31 ทั้งนี้ มีภารกิจในการปฏิบัติการทางจิตวิทยา และความช่วยเหลือประชาชน พร้อมความรับผิดชอบทางด้านการข่าวเพื่อความมั่นคงของชาติ ในปีพุทธศักราช 2510 หลังจากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้เริ่มปฏิบัติการต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้2 ปี หน่วยกองพันที่ 3 ได้รับมอบภารกิจในการออกปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในจังหวัดสกลนคร ด้วยกำลัง1 กองร้อยปืนเล็กเพิ่มเติมกำลังนับตั้งแต่บัดนั้น ทหารกล้าของกองพันทหารราบที่ 3 นายแรก ที่ได้ทอดร่างอุทิศเป็นชาติพลี คือผู้บังคับหมู่ลาดตระเวนนำนาม สิบเอกสงบคำไพโรจน์นักเรียนนายสิบเหล่าทหารราบรุ่นปี 2506 เลือดเนื้อเชื้อไขของคนเชียงราย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 เป็นต้นมา หน่วยได้ส่งกำลังออกปฏิบัติราชการสนามในภารกิจงานป้องกันและปราบปรามการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ในพื้นที่ชายแดนที่เต็มไปด้วยเขาสูงและป่ารกทึบของจังหวัดเชียงราย และพะเยามิว่างเว้น โดยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและกำลังใจอันเข้มแข็งแน่วแน่ ไม่ว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จะปรากฏในพื้นที่ใด ท็อปบูทของนักรบลูกเมงลายได้เหยียบย่ำและตะเวนค้นหา ทำลายล้างทุกขุนเขา ทุกซอกถ้ำ หุบเหวและห้วยละหาน ตลอดขอบแนวชายแดนอันยาวเหยียดทอดไปตามขุนเขาที่กั้นพรมแดนไทยลาว เมื่อมีการยุทธณแห่งหนตำบลใด ย่อมมีการสูญเสียและชัยชนะบังเกิดขึ้นเป็นปกติของการรบ วันแล้ววันเล่าจากเดือนเป็นปี ทหารราบชายแดนเหนือสุดของประเทศแห่งนี้ ยังคงมุ่งมั่นเฝ้าระวังรับผิดชอบต่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ของชาติบ้านเมือง โดยความมั่นคงและเสียสละอย่างสูงยิ่ง วีรกรรมของทหารกองพันทหารราบที่ 3 นับได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งในการสู้รบ และต่อต้านภัยคอมมิวนิสต์นับตั้งแต่สงครามกองโจรได้อุบัติขึ้นในประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2508 ผู้เสียสละทุกท่าน จะปรากฏนามจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของค่ายเมงรายมหาราช และในดวงใจของชาวเชียงรายทุกผู้ทุกนาม ความเป็นมาของอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ หน่วยทหารกองพันทหารราบที่ 3 ค่ายเมงรายมหาราชแห่งนี้ ได้ออกปฏิบัติราชการสนามชายแดนงานป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 เป็นต้นมา มีกำลังพลหลายระดับได้สูญเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ได้อุทิศชีวิตเลือดเนื้อเป็นชาติพลี เพื่อความดำรงคงอยู่ของชาติไทยและประชาชนในแนวหลังจะได้อยู่เป็นสุข เช่นเดียวกับบรรพบุรุษของไทยเรา ได้เคยปกป้องคุ้มครองแผ่นดินขวานทองแห่งนี้ ให้รอดพ้นจากอาริราชศัตรูในอดีต สมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญให้ปรากฏ อันจะเป็นแบบอย่างแก่อนุชนรุ่นหลังสืบต่อไป พันโทอิทธิสิมาลักษ์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3ในขณะนั้น พร้อมกำลังพลทุกนายต่างระลึกอยู่เสมอในคุณงามความดีและความกล้าหาญเสียสละของเพื่อนทหารทั้งหลาย ที่ได้ประกอบวีรกรรมอย่างกล้าหาญสมชายชาติทหาร จึงได้ริเริ่มจัดสร้างอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ ขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 เพื่อประดิษฐานในหน่วยกองพันทหารราบที่ 3 มีจุดมุ่งหมายดังนี้ ประการแรก เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนให้อนุชนรุ่นหลังได้พึงระลึกอยู่เสมอถึงความสำคัญและความเสียสละในการอุทิศชีวิตเป็นชาติพลี ของทหาร ในการออกปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ประการที่ 2 เพื่อให้ผู้บังคับบัญชา บิดามารดา ภรรยา และบุตรตลอดจนญาติมิตรของผู้เสียสละชีวิตได้เห็นว่า เมื่อได้ปฏิบัติหน้าที่จนเสียชีวิตไปแล้ว หน่วยต้นสังกัดไม่ได้ทอดทิ้งและระลึกถึงคุณงามความดีอยู่เสมอ ประการที่ 3 เพื่อจารึกนามทหารผู้เสียชีวิตให้เป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลและหน่วยต้นสังกัด และประการสุดท้าย เพื่อให้ดวงวิญญาณของผู้เสียสละชีวิต ได้มีสถานที่เพื่อสิงสถิตเป็นที่แน่นอนและสมเกียรติศักดิ์นักรบไทย การดำเนินการจัดสร้างอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ หน่วยได้รับมุทิตาจิตจากหลวงพ่อเกษมเขมโกแห่งสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง อนุญาตให้สร้างเหรียญรูปเหมือนของท่านเพื่อการเช่าบูชาเป็นทุนเริ่มแรกจำนวนทั้งสิ้น 11,097 เหรียญทั้งชนิดทองคำเงินและทองแดง ในการนี้มีผู้มีจิตศรัทธารวมทั้งส่วนราชการต่างๆได้ให้ความร่วมมือสนับสนุนเป็นอย่างดี ทำให้โครงการการก่อสร้างอนุสาวรีย์ผู้เสียสละดำเนินไปตามวัตถุประสงค์ การเตรียมพื้นที่ประดิษฐานอนุสาวรีย์คือบริเวณสนามฝึกหน้ากองบังคับการกองพัน เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2519 โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรกลจากส่วนราชการในจังหวัดเชียงราย และแรงงานจากกำลังพลของหน่วย ทั้งนี้ ได้จัดสร้างศาลเพียงตาประดิษฐานณด้านหน้าของบริเวณที่สร้างฐาน เพื่อเป็นการอัญเชิญดวงวิญญาณของทหารกล้าผู้เสียชีวิตมาสิงสถิต และช่วยคุ้มครองปกป้องกำลังพลของหน่วย ซึ่งยังคงออกไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ต่างๆบริเวณชายแดนตลอดจนครอบครัวณที่ตั้งปกติ เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 โดยพลตรีกาลุนบุญบันดาล อดีตรองแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธาน มีข้าราชการพลเรือน ตำรวจทหาร และพลังมวลชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปในจังหวัดเชียงราย มาร่วมเป็นเกียรติอย่างพร้อมเพรียงกัน การก่อสร้างอนุสาวรีย์ การก่อสร้างอนุสาวรีย์ผู้เสียสละได้กำหนดลักษณะของหุ่นในท่าเตรียมประจันบาน แต่งกายเครื่องสนามในชุดออกปฏิบัติราชการสนาม หรือที่เรียกว่าชุดรบ มีร้อยโทนครจิตตางกูล นายทหารคู่ใจของผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 เป็นแบบหุ่น เริ่มดำเนินการปั้นหุ่นเมื่อเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2520 โดยคุณศิรินทร์เทพกาญจนสกุลที่กรุงเทพมหานคร แล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อเดือนเมษายนในปีถัดมา การออกแบบฐานรองรับและตกแต่งบริเวณโดยรอบ โดยคุณรักเกียรติกาญจนสกุล การเฉลิมฉลองสมโภชอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ หน่วยได้กำหนดให้มีการเฉลิมฉลองสมโภชเพื่อให้ส่วนราชการและประชาชนโดยทั่วไปมีส่วนร่วม ในการนี้ได้มีการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนในพื้นที่เพื่อขอความร่วมมือ ประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สถานที่จัดเฉลิมฉลองอนุสาวรีย์ผู้เสียสละณสนามโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมอำเภอเมืองเชียงราย ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 มีส่วนราชการพลเรือนตำรวจทหารพลังมวลชน ประชาชน ภาคเอกชน มาร่วมเข้าพิธีอย่างพร้อมเพรียง แสดงถึงพลังความสามัคคี และการแสดงออกถึงการสนับสนุนต่อทหารเป็นอย่างดี เมื่อการเฉลิมฉลองสมโภชสิ้นสุดลง มีประชาชนส่วนราชการต่างๆ ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อร่วมจัดตั้งมูลนิธิผู้เสียสละ ค่ายเม็งรายมหาราชจำนวนหนึ่ง ซึ่งมูลนิธิดังกล่าวได้ดำเนินการเพื่อยังประโยชน์ส่วนรวมแก่กำลังพลที่บาดเจ็บทุพพลภาพและครอบครัวตราบมาจนถึงปัจจุบัน พิธีเปิดอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ ค่ายเม็งรายมหาราช ได้กระทำพิธีเปิดอนุสาวรีย์ผู้เสียสละเมื่อวันอังคารที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2521 ณ สนามหน้ากองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 7 ค่ายเม็งรายมหาราช ในการนี้พันตรีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธี โดยมีข้าราชการทุกหมู่เหล่าทั้งพลเรือนตำรวจทหารและภาคเอกชน กลุ่มพลังประชาชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปมาร่วมพิธีจำนวนมากอย่างพร้อมเพรียงและน่าภาคภูมิใจ คำกล่าวสดุดีผู้เสียชีวิตในพิธีเปิดอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ อนุสาวรีย์ซึ่งประดิษฐานอยู่เบื้องพระพักตร์และต่อหน้าท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันในวันอันเป็นมงคลฤกษ์นี้ เป็นอนุสาวรีย์แห่งความเสียสละที่ชาวค่ายเม็งรายมหาราช และประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย ปรารถนาจะให้มีขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่อนุชนรุ่นหลัง ให้พึงระลึกถึงคุณงามความดีของบรรดาผู้ที่เสียสละชีวิตเพื่อเลือดเนื้อ เป็นชาติพลีเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมือง อาณาจักรไทยในอดีตที่เคยรุ่งเรือง เพราะไทยเรามีเลือดนักรบอยู่ในตัวทั่วทุกคน และทั่วโลกยอมรับในความเป็นนักรบของคนไทย ที่จะไม่ให้ใครมาเหยียดย่ำทำลาย หน่วยทหารในกองพันทหารราบที่ 3 กรมผสมที่ 7 ทุกท่านเหล่านี้ได้ยอมสละชีวิตร่างกาย เพื่อความสงบสุขของประชาชนในแนวหลัง นับได้ว่าทุกท่านได้ประกอบหน้าที่ราชการสมเกียรติศักดิ์ชายชาติทหารกล้าได้ด้วยแท้ ดุจเดียวกับบรรพบุรุษไทยที่ได้ต่อสู้และรักษาความเป็นไทยมาจนทุกวันนี้ ด้วยคุณความดีและน้ำใจเสียสละอันใหญ่หลวงของบรรดาผู้เสียชีวิตทั้งปวง เป็นที่ประจักษ์ต่อบรรดาพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป ทหารในหน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมผสมที่ 7 ค่ายเม็งรายมหาราช ข้าราชการพลเรือนตำรวจตลอดจนประชาชนจึงได้ร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์ขึ้น เพื่อเทิดทูนเกียรติประวัติและเป็นอนุสรณ์แก่ชนรุ่นหลังสืบไป ในวาระสุดท้าย ขออัญเชิญดวงพระวิญญาณ และดวงวิญญาณของบรรพบุรุษไทยในอดีต อีกทั้งดวงวิญญาณของผู้เสียสละทุกท่าน อันสิงสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นทิพย์พิมานใดๆ ในอนุสาวรีย์ผู้เสียสละนี้ ได้โปรดคุ้มครอง ปกป้องนักรบไทย ในสมรภูมิแนวหน้า ตลอดจนผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติให้มีโชคชัยปลอดภัย จากภัยพิบัติอันตรายทั้งปวง ทั่วทุกคนเทอญ อนุสาวรีย์เป็นอนุสรณ์ของนักรบไทย ในท่วงท่าเตรียมประจำบาน อันหมายถึงความพร้อมทั้งร่างกายจิตวิญญาณ ที่จะปกป้องชาติบ้านเมืองไว้ด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ ของนักรบลูกพ่อขุนเม็งรายมหาราช การแต่งกายเครื่องแบบสนามในชุดออกปฏิบัติการหรือเรียกว่าชุดรบ สูง2 เมตร 50 เซนติเมตรทำด้วยทองเหลืองรมดำเม็ดมะขาม ข้างในกลวง ประดิษฐานอยู่บนฐานสูง2 เมตร ลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมฐานกว้างกว่ายอด ณ ฐานอนุสาวรีย์ผู้เสียสละแห่งนี้ ด้านหน้ามีแผ่นทองเหลืองจารึกด้วยอักษรสีดำความว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดณวันอังคารที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2521 อนุสาวรีย์ผู้เสียสละแห่งนี้ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญ และเสียสละด้วยเลือดเนื้อและชีวิต ของบรรดาทหารหาญหน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 7 ในการออกปฏิบัติราชการป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 เป็นต้นมา เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงราย และความมั่นคงไพบูลย์แห่งประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่ง สร้างขึ้นโดยการเช่าบูชาเหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อเกษมเขมโก แห่งสุสานไตรรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดลำปางณด้านข้างทั้งสองด้านของฐานอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ เป็นแผ่นหินอ่อนจารึกชื่อตัวอักษรสีทองเป็นรายนามของทหารกล้าในสมรภูมิ นับตั้งแต่พุทธศักราช 2510 จนถึงปัจจุบันจำนวน 92 ท่าน ด้านหลังของฐานอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ เป็นช่องประตูเปิดเพื่อบรรจุอัฐิของบรรดานักรบผู้กล้าหาญที่สละชีวิตเพื่อชาติพลีไว้ อนุสาวรีย์ผู้เสียสละค่ายเม็งรายมหาราชแห่งนี้ นับเป็นประวัติศาสตร์และอนุสรณ์สถานคู่บ้านคู่เมืองเชียงราย ซึ่งจักประกาศเชิดชูเกียรติศักดิ์ของชายชาติทหารกล้าสืบต่อไปในภายภาคหน้า และเป็นดั่งมรดกอันล้ำค่าแก่อนุชนรุ่นหลังเพื่อสืบสานงานของชาติบ้านเมืองต่อไป ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ย้ำเตือนติดสะกิดใจให้ชาวไทยทุกระดับทุกหมู่เหล่า ทุกเชื้อชาติศาสนา จงมีจิตสำนึก เพื่อร่วมใจสมัครสมานสามัคคี ในอันจะปกป้องต่อสู้หมู่อริราชศัตรูของชาติ ด้วยมุ่งมา่ดำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และเอกราชของชาติไทย ให้ดำรงคงอยู่ตราบชั่วนิรันดร ขอทุกท่านได้พึงตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อคารวะแด่ดวงวิญญาณของทหารกล้าณอนุสาวรีย์ผู้เสียสละค่ายเม็งรายมหาราช ขอดวงวิญญาณของผู้เสียสละทุกท่านจงแจ่มใสและปราโมทย์ อย่าได้หม่นหมองด้วยโศกาอาดูรแต่ประการใดเลย แม้ว่าเรือนร่างของท่านทั้งหลายจะดับสลายไป แต่เกียรติคุณความดี ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของท่าน จะจารึกอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ไม่มีวันดับสูญ เลือดเนื้อและอัฐิของท่านจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของอนุสาวรีย์ ซึ่งได้หล่อหลอมขึ้นเป็นอนุสาวรีย์ผู้เสียสละของนักรบไทย ณ การบัดนี้เราท่านทั้งหลาย ขอน้อมสักการะดวงวิญญาณของนักรบลูกเม็งรายทุกดวงด้วยเสียงเกล้า ขอเราท่านทั้งผองจงพร้อมใจกัน ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลในสากลพิภพได้โปรดเอื้อทำลงให้ดวงวิญญาณทุกดวง จงเกษมสุขสำราญณสัมปรายภพ อย่าได้ต้องอนาทรร้อนใจ หรือวิปโยคโศกสันแต่ประการใด เพื่อเราท่านทั้งหลายจักยึดไว้เป็นที่เคารพตราบชั่วนิรันดร์ ต้องด้วยพุทธสุภาษิตที่ว่า สังคาเมมะตังเสยโย แปลว่า ตายในที่รบเป็นการตายอย่างเลิศ